หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
อีเชี่ยนี่เหมือนก็อึ่งอ่างมันก็ยังเข้ามา ไอ้เชี่ยนั่นก็ครึ่งบกครึ่งน้ำ ไอ้ที่เกิดด้วยความลังเลไอ้พวกรักกับแพงนี่มันเข้ามาได้ยังไง อีกคนนึงเหมือนก็สังกาใจ เครื่องของแต่ละคนเรื่องเขาโอ้โหไอ้สัตว์นั่นดำพริกไทยดำปีปีเลย
เอาพ่อมึงนี่
นั่น
โอ้โหก้าวร้าวด้วย
วันนี้ว่าพ่อเลย
ของส้มตีอีกแล้วมึงจะไปใส่ต่ำคบกับมันอีกเหรอ
แต่เขาก็เป็นเพื่อนผมนะป้า
มึงจะหาอย่างนี้กว่านี้เขาไม่ได้เหรอ
คงพวกโครงการเขาเรียกว่าโครงการศึกษาต่ำ เพื่อนๆแบบนี้นะของลูกวัวไม่มีแต่ละคนเรียนเซนต์จอห์นเรียนเซนต์ทะเบียนเรียนดอนบอสโกนี่ถามจริงอะจบมาจากคู่บอลที่เดียวกันเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแว๊บๆอะเฮ้ยมาส้มตีมาหน้ากูเนี่ย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรได้ไง
วัยรุ่นสมัย
ใจเย็นครับใจเย็น
วัยรุ่นสมัยนี้เขาทักทายกันเล็กๆน้อยๆขอกางเกงมากกว่านี้
วัยรุ่นสมัยนี้กูเป็นรุ่นเดียวกับมันเหรอกูรุ่นพ่อมันแล้ว
เอาละเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันแล้วเอาไปขังรวมกันหมดเลยไป
ไปเลยเอามันไปขังเลยครับ
อะไรมาเลย
โอ้ยเจ้า มีเรื่องคุยกันที่บ้าน
เอาเซ็น
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ